โชว์ห้องมีญ่าหน่อยสิ
ไปห้องมีญ่าอยู่ตรงไหนคะมาเปิดประตูเป็นไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าไม่เดี๋ยวย่า
อามีญ่าช่วย โอ
นี
เอามีย่า
่
้
หนูนี่เอา
โอ้โห
มีย่าหนูนี่
เดี๋ยวนี้เป็นกันแล้วนะ
เอามีก็หนูดูดูย่าบินไอ้ดูนะมือมือ
ปีนให้ดูนะโอ้โห
โอ้โห
นี่เขาบอก อือหือมันต้องยังไงคะ
มัน มันมันต้องเอาหมองออก ก็บินได้
เอามันต้องเอาหมอนออกก่อนนะคะ
ก็จะปีนได้เหรอคะ อ๋อ
มันก็ กับแดงๆ
ต้องจับแน่นๆเหรอคะ อ๋อ
ก็กับอันนึงก็กับอันด้วย ก็
อ๋อ
มาได้
แล้วก็จะขึ้นไปได้อย่างนี้เลย
ก็ยังมาลงเด็ดเดียได้
โอ้โห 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 โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห ไหนมีก้าปีนได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวย่ากับมือ
ไหนมีก็ค่อยๆปีนนะลูก
เดี๋ยวย่ากับมือไอ้ได้ก็
ไม่ต้องหรอกครับ เขาเขาไหว เขาไหว เขาไหว
ชิมไหนก็ ชิมไหน
ชิปอยู่ข้างนอกครับ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไปเอาใหม่